Love ว่าซั่นว่า แม้ดอกหญ้าราคาต่ำ จะงามหนัก แต่ดอกหญ้ามันไร้กลิ่น สิ้น ลิ้นสงลิ้นสงสัยแต่แต่พยายาม หอมละมุน กุลละไม จะเล็กใหญ่ มิ มิไร้ค่า ถ้านิยม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อันนี้เรื่องจริง ผู้ใดน้องก็เขียนก่อนมาเก่งแท้ ขอตัวนะ โอเคจ้าป้าเกด้าขอบคุณมากๆนะคะ หนูก็จะใกล้จะลงแล้วเหมือนกันจ้ะ บ๊ายบายครับป้าเกด้าค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ไข่กินได้หมด คุณ คุณยายคุณยาย คุณยายไพยังอยู่ได้ยินไหมเอ่ย ตั้งเวทีไปถามนะยาย อืมยาก yummy yummy พี่จเมน ผม I am ซอดแจ้งครับ <laughs> โบเลิกงานแล้วใช่ไหมโบ กินเป็นตาแซบ บางแอยังวะ ข่อยกินอีหยังกะแซบข่อยงึดข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะขนมปัง คนไทยเขาเจ้าเว้ากันทุกคนล่ะบ่มีบ่ แทบสิบ่มีผู้ใดกินขนมปังคือข่อยเด้บ่าวไอ้บ่าวแอ ก็บอกจังเฮ็ดงานอยู่กับคนไทยเขาก็ห่อข้าวห่อหยังมาเด้มีข่อยผู้เดียวล่ะกินขนมปังยับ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 อยู่ ขึ้นเลย บ้านท่านใดคุณแม่สุ เอ่อบ่แม่นหลังนี้เด้ออันอัน ส่วนมากที่แม่เอาขึ้นร้องเพลงน่ะแม่สิเอาไอ้หลังมึกหลังหลังนั่นล่ะหลังหลังที่ว่าแม่ขึ้นร้องเพลงไหมลูก เอ่อ สุ Sue ดีอ่า Sue DK ฟรีสไตล์ เด้อ เลิกแล้วครับพี่สุ เจริญอาหาร <laughs> อืม เอาคุณยายไหนบอกว่าจะจอดนอน หนูจะพาลงแล้วล่ะคุณยายหนูจะพาลงแล้ว อืม หมดแล้ว ไข่หนูกินไม่หมดแต่เดี๋ยว มันยังไม่มืดหรอก บางทีอาจจะมากินไข่เล่น ตอนใกล้ๆจะนอนเห็นไหม มันปอดได้ยินอยู่มันบ่ลูก แม่แม่สิเอาบ้านอ่า สู้เออ Sue DK ฟรีสไตล์ขึ้นร้องเพลงด้วยลูก เพราะว่าบ้านบ้านนะโอ๊ย แม่ไม่อยากเอาปนกัน อ่า ต้นปอแม่มีบ้านอยู่สามหลัง บ้านแม่สามหลังคือผ่านหมดทั้งสามหลังแล้ว คือหลังนี้หลังนี้น่ะ หลังนี้เนี่ยเป็นหลังแรกที่แม่เปิด YouTube เลยลูกหลังเนี่ย คือแม่ซื้อซื้อบ้านซื้อของแม่มันสิขึ้นเป็น Sue DK ก่อนหมู่ทุกอันเลย อันบ้านหลังนี้ก็คือ Sue DK แล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยมาดามนอร์เวย์จ้ะ คือบางคนเขาก็สงสัยอยู่เอาเป็นหยังจังบอกว่ามาดามนอร์เวย์เขาเพราะว่าคำว่า DK นี่มันมาจากเดนมาร์กเป็นตัวย่อของประเทศเดนมาร์ก คือแม่เป็นแม่เป็นประเภทที่ว่าม้าลายเจ้ากินข้าวหลายเฮี้ยนประเภทนั้นไหมลูก แม่เป็นคนสองประเทศลูก คันสินับประเทศไทยนั่นก็คือสาม จ้ะ ถ้าสินับประเทศไทยนั่นก็คือสาม อ่าแม่สู่สวัสดีค่ะ Music and อ่า Net Net Tour สวัสดีจ้า หนู Net Tour เพราะว่าถ้านับประเทศไทยนั่นคือแม่นะเป็นคนสามประเทศตอนนี้นะ คือ <coughs> ทุกคนคือเห็น